ขอบคุณสีไทยทุกท่านขอบคุณผู้จัดการเรือด้วยนะครับวันนี้ที่ช่วยขยับเวลาช่วยกันขอบคุณท่านนายกทีมงานผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่พนักงานทุกฝ่ายด้วยนะครับวันนี้ที่ทำเราเป็นแรงใจและขอบคุณท่านผู้ชมทุกผู้เกียรติทุกท่านที่พอยแม่์ที่พี่ดอนนะครับยังอยู่เป็นภูมิเป็นทัว่วจะถิ่นจะป่าจะที่นี่เราเลิกกินหวานกาสนามใส่น้ำไปเบิงแม็กซินาแล่แหล่บอลลอกกับซังของพี่น้องเนาะจะว่ากันใจที่เราจริงจิ้งใหญ่ ขอเสียงประมือให้ทีมเรือเทพศักดิ์สิทธิค์ครับสุดยอดครับ <c oughs> โอ้โหน้อยแน่บ้างตาตาไม่ครบครับดูพลางดับนี่คือจังหวัดสุรินทร์ที่ช้างใหญ่ครับขอบคุณเยอะๆขอ,ญญขอบคุณมากมายก็อขอบคุณผู้ช่วยทิดวดีด้วยอ,อยา,วาจารย์สมศักดิ์เต็มที่จังหวัดสีรินทรมานายเว่อ 马拉达。猜猜猜猜 เสียงโกรดังละขังคอทั้งหมอเจาะหมอสพแล้วทีนี้ก็เที่ยวนี้ผูกพยานออกจากจุดปอยก็ลอยและเลี่อนผิวแล้วล่องมาเลยทีเดียวใส่กันมาเช่นนี้ที่ว่าเดีคขับรถลาบาสอกผีน้องไอ้มาดูสิว่าน้ำพยานาจีเจอใครไม่เจอแล้วมาเจอกับเท้าสีสุมถรนลงมังช้างพอจะกรไล่ใจแจกมาสุรินช่ายยาเจ้าช้างมอนพลังช้างเอาแล้วเว้ยเที่ยวนี้ใส่กันมาเช่นนี้ที่ว่าตาตาตาหัวตาหัวตาตาพาดตาตาพายลูกไายแป๊บเด็ดไปโจกเจ้าสาวนี่ปูนีพีจ้าช้างแอกเส็มมาเช่นนี้ที่ว่าไม่มีใครยอมใครเลิ เริ่มปีสีสุดทอเริ่มนี้ออกมาแล้วโอ้แล้วก็ท่านผู้ชมใส่กันมาแบบตามแตกกระสาซ่าเสร็จเป็นกระจายกลายเป็นหมวกเลยในขณะนี้ยังดูไม่ออกยังหมวกไม่ถูกนะครับดูดีดีดีเหตุท่านผู้ชมยังใส่กันมาแบบเสนอเสนอแล้วตอนนี้ว่ายังไงครับเอาสีสุดทอนกำลังพญานาคีใส่กันมาแบบคู่ขี้สูสีจยังดูได้กนดูครับท่านผู้ชมดูดีดีดีเหตุครับท่านผู้ชมเอาแะครับท่านผู้ชมไปดูแต่การที่ไดสีสุดทอนอู้ แม่ใส่กันมาจ้าจ้าแม่จะเป็นเรื่องขอนเสียบแต่พยายามสู้ตายถาวายแหวนไม่ว่าสนามไหนก็ตามไม่เคยลนลาวาสซพยายามนับกระชอกทั้งหมพยายามสู้อย่างเต็มที่โอ้โหไม่ทำมาดันระบสุดท้ายก็เ<อ>ข้าเส้นชัยก็ขอแสดงความยินใจกับผู้ชนะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ถึงจะเป็นเรื่องขอนเสียบนะครับก็มาด้วยจิตมาด้วยใจมาด้วยใจรักจริงๆกับพี่น้องจากบ้านจากหมอ คนนี้เยอะขอบคุณมากมายด้วยรับกาับต่อไปครับพิการประกาศผลการกแจกขันเรือเที่ยวที่34ระหว่างเท้าสีสุด่อนหนุกขงช้างร่องน้ำสีน้ำเงินกับพบกับน,นังพาญานาคีร่องน้ำสีแดงผลการแจกขันครับเป็นเรือเท้าสีสุดอนหนุกขางช้างร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะครับระจารครับเป็นอีกเที่ยวหนึ่งครับที่ทีมงานกาลันดีความมันเลยครับว่าเข้าที่ดูเรือมาไม่ผิดแน่นอน เป็นเที่ยวที่35ครับเทตุโนโระบิตครับโรงดำมสีแดงเป็นดวงดีจากพี่น้องทางจังหวัดสุรินทร์เจอกับทีมงานเจ้าปู่เหล็กไหลครับทีมงานพี่น้องจากโพสต์สันติจังหวัดบุรีรัมย์